ช่วงที่ตีพาวงล้อมออกไป มีเหตุการณ์คล้ายปาฏิหาริย์เกิดขึ้น กล่าวคือ ทุกครั้งที่ทหารพม่าตามมาประชิดติดตัว ก็จะมีไฟลุกโพลงขึ้นในจุดใกล้ๆกันทำให้พม่าเบนความสนใจไปที่กองไฟ เราก็เลยหนีรอดมาได้ มารู้ภายหลังว่า เพื่อนเก่าของเราตามมาช่วย เพื่อนเก่าสมัยที่เป็นศิษย์วัดด้วยกันตอนเป็นเด็ก โยมมารดาพาเราไปฝากเป็นลูกศิษย์วัด เราเติบโตขึ้นมาภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา ได้ฝึกอาวุธและคาถาอาคมร่วมกับเพื่อนๆอีกสองคน แต่ละคนมีความเชี่ยวชาญแตกต่างกัน พวกเขาคอยตามช่วยเหลือเราโดยที่เราไม่รู้ ภายหลังที่เราตกลงกับสหายของเราให้ขึ้นครองราชสมบัติแทน และเราได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสตร์พวกที่ไม่เข้าใจแผนการอันแยบยลนี้เลย พากันกบฏ แบ่งออกเป็นหมู่เป็นเหล่า เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนกรุงแตก ในที่สุด กบฏกลุ่มหนึ่งอ้างคำสั่งของสหายเราให้นำเราไปประหาร ทั้งที่ตอนนั้นเราอยู่ในเพศบรรพชิต ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ เกิดกบฏซ้อนกบฏจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร บ้านเมืองระส่ำระสายอีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้เพื่อนสี่คนนี่แหละ พาลงเรือหนีไปนครศรีธรรมราช จากนั้นเราก็ไม่พบกับพวกเขาอีกเลย เราได้ทราบภายหลังว่า เขาไม่อยากเป็นนักรบอีก ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดา หากเราไม่ได้เพื่อนสี่คนนี้ ก็คงต้องตายอยู่ในสมณเพศ และพวกที่ฆ่าเราก็ต้องบาปหนาสาหัสมาก ช่วงระยะเวลานั้น ท่านตัดความหลงในสงสารได้แล้วหรือขอรับ ท่านพระครูถามยัง แต่ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว เรารับกรรมฐานจากหลวงพ่อในป่าได้ไม่นาน ก็เร่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานจนได้ดวงตาเห็นธรรม และได้เรียกสหายของเราให้มาหา สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกสงสัยท่า คิดว่าสหายของพระเถระเจ้า ก็คือเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ผู้มีนามเดิมว่าด้วง ซึ่งต่อมาได้กระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งบรมราชจักรีวงศ์ ในเมื่อพระเถระเจ้าบอกว่าไม่ใช่แล้ว จะเป็นผู้ใดเล่าหนอ กระผมสงสัยขอรับ แสดงว่าสิ่งที่กระผมทราบมาไม่ตรงกับความจริงแล้ว ความจริงเป็นอย่างไรขอรับ สมภารวัดป่ามะม่วงเรียนถาม ความจริงก็คือ สหายของเราไม่ใช่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก แต่เป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เมื่อเราขึ้นครองราชย์ได้ เลื่อนตำแหน่งให้เขาเป็นสมเด็จเจ้าพระยา พระเถระเจ้าอธิบายยังความสงสัยของท่านพระครูให้ปราศนาการไปสิ้น สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ผู้มีนามเดิมว่าด้วง สมภารวัดป่ามะม่วงพูดคล้ายรำพึง พระเถระเจ้าช่วยเสริมว่า ต่อมาได้กระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรี ในตอนแรก สหายของเราไม่ยอมทำเช่นนั้น เพราะความจงรักภักดีต่อเรา ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่งเขาเกรงว่าประชาชนจะไม่ยอมรับ และคิดว่าเขาเป็นกบฏ เราต้องชี้แจงให้ฟังถึงเจตนาอันบริสุทธิ์ของเรา เกลี้ยกล่อมกันอยู่นาน กว่าเขาจะยอมรับ และพูดกับท่านพระครูว่า ท่านเองเมื่อครั้งที่เป็นแม่ทัพสมัยอยุธยาตอนปลาย ก็มีตำแหน่งเป็นพระยามหากษัตริย์ศึก ท่านมีลูกชายอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเกิดจากภรรยาชาตินี้ ภรรยาของท่านมาเกิดเป็นผู้หญิงอีก อะละ ไม่แต่งงาน เพราะต้องการบรรลุธรรมจนถึงขั้นตัดความหลงในสงสารได้ ส่วนลูกชายของท่านเกิดเป็นผู้หญิง ขณะนี้กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ที่สหรัฐอเมริกา เขาเรียนเก่ง และจะจบปริญญาเอกใน ห้า ปีข้างหน้า จากนั้นจะมาเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยเก่าแก่ที่สุดของประเทศสยาม เขามีศรัทธาในพระศาสนา จะปฏิบัติธรรมและตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้น สามีและลูกสาวของเขาจะมาช่วยด้วยความศรัทธา วันหนึ่ง เมื่อเข้าปฏิบัติจนระลึกชาติได้ เขาจะพาสามีและลูกสาวมากราบท่าน ชีวิตช่างเหมือนลิเกโรงใหญ่นะขอรับ กระผมเมื่อสมัยอยู่ที่วัดพรหมบุรี สมภารให้ไปหาเช่าเมน ก็บังเอิญไปพบแม่ในชาติที่แล้ว ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ท่านหมายถึงแม่เชิญศรี พระบัวเฮียวอยากฟังเรื่องการกู้ชาติมากกว่า จึงพูดขึ้นอย่างแสนจะเกรงใจว่า กระผมอยากฟังเรื่องพระเถระเจ้ากู้ชาติขอรับ เมื่อกี้ท่านเล่าว่าวันหนึ่งท่านอยู่ในห้องพระแต่ผู้เดียว จากนั้นเกิดอะไรขึ้นหรือขอรับ พระเถระเจ้าจึงกลับมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นต่อ เราได้สั่งให้ข้าหลวงไปตามสมเด็จพระมหากษัตริย์ศึกมาพบ เมื่อสหายของเราได้รับการบอกกล่าวว่า พระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสตรัสสั่งให้เข้าเฝ้า และให้มาในเครื่องแบบนักรบมีดาบมาด้วย เขาก็คิดว่าคงจะทรงใช้ให้ไปทำสงครามกับผู้หนึ่งผู้ใดเป็นแน่ ครั้นมาเห็นเรานั่งอยู่ในห้องพระแต่ผู้เดียวในชุดนุ่งขาวห่มขาว สหายของเราก็รีรออยู่ไม่กล้าเข้ามา เพราะเห็นเราอยู่คนเดียวและไม่มีอาวุธข้างกายเลย เราจึงบอกว่า ด้วงเข้ามาสิ เข้ามาหาข้า เอาดาบมาด้วย ท่านลองคิดดู ถ้าสหายของเราคิดก่อกบฏจริง ก็คงถือโอกาสตอนนี้ แต่เพราะเขาไม่เคยมีความคิดอย่างนี้อยู่ในใจ จึงวางดาบไว้ข้างนอก แล้วค่อยๆคลานเข้ามาใกล้ หมอบอยู่ห่างประมาณวาหนึ่ง เราก็บอกอีกว่า ด้วงเข้ามาใกล้ๆ เอาดาบของเจ้ามาวางไว้ข้างหน้า สหายของเราคลานไปที่ดาบ แต่แทนที่จะเอามาไว้ใกล้ๆอย่างที่เราสั่ง กลับกระทุ้งให้ไกลออกไปอีก แล้วจึงคลานเข้ามาใกล้ประมาณสองศอก หมอบกราบถวายความเคารพเป็นอย่างดี เราจึงถามเขาว่า ด้วง อยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม เราพูดเท่านี้ แต่สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกมีอาการตกใจนัก ถึงกับมีเม็ดเหงื่อผุดขึ้นบนใบหน้า ก้มลงกราบแล้วก็ไม่ได้ตอบว่ากระไร เราก็ถามใหม่อีกว่า ด้วงได้ยินหรือเปล่า ข้าถามว่าอยากเป็นพระเจ้าแผ่นดินไหม สหายของเราตอบว่า ข้าพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดเลยพระเจ้าคะ อยู่อย่างนี้ก็สบายแล้ว เราจึงถามเพื่อทดสอบว่าสิ่งที่สหายของเราตอบนั้นมาจากใจจริง หรือว่าต้องการพูดเอาใจเรา ต่อไปนี้เป็นการสนทนาระหว่างเรากับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งเราจะยกมาตามที่พูดกันจริงๆ ภาษาที่ใช้อาจจะฟังไม่คุ้นหูท่านเท่าไหร่ เพราะเวลาก็ล่วงเลยมากว่า สองร้อย ปีแล้ว ประโยคสุดท้าย พระเถระเจ้าพูดกับพระบัวเหี่ยว ภิกษุอายุน้อยกว่าองค์อื่นๆรีบสนองว่า มิเป็นไรขอรับ หากกระผมไม่เข้าใจ ก็จะเรียนถามอาจารย์ของกระผม เพราะท่านเกิดร่วมสมัยกับพระเถระเจ้า ท่านพระครูนึกชมพระลูกศิษย์ตั้งแต่ตัดความหลงในสงสารได้ ศิษย์ของท่านพูดจาฉะฉาน และเฉลียวฉลาดกว่าเดิมถึงสองเท่า ตกลงกันดังนี้แล้ว พระเถระเจ้าจึงตั้งต้นเล่าเรื่องแต่หนหลัง ครั้งยังเป็นราชามหากษัตริย์ โดยยกคำสนทนาระหว่างสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กับสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ที่สนทนากันในห้องพระ เมื่อกว่า สองร้อย ปีล่วงมาแล้ว มาเล่าด้วงข่าวว่า ทหารพม่ามาหาเจ้าบ่อยๆหรือ มาครั้งเดียวพระเจ้าค่ะ เขามาเรื่องอะไร เขามาถามว่ามีความสุขสบายดีหรือ ข้าพระพุทธเจ้าก็ตอบว่า สบายดี เพราะในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยา เวลานี้จึงมีความสุขมาก เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกตอบเช่นนี้ เราก็มั่นใจว่าสหายของเรามิได้คิดกบฏ ไม่คิดมักใหญ่ใฝ่สูง ดังที่คนพากันเข้าใจผิด เขาผิดผิดมาจนทุกวันนี้ และเพราะเหตุนี้ที่เรามาพบท่านและมากับอาจารย์ของพวกเรา เพื่อท่านจะได้เป็นพยานว่า สิ่งที่เราพูดแม้จะไม่ตรงกับที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ หากก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์ พระเถระเจ้ากล่าวรับรองความถูกต้องในสิ่งที่ท่านเล่า ท่านพระครูจึงพูดเสริมว่า ขอรับกระผมจะนำไปเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง แต่คงจะต้องเลือกเล่า เพราะคนที่สติปัญญายังไม่ได้รับการพัฒนา อาจจะคิดอกุศล ทำให้เขาบาปเปล่าๆ กระผมทราบว่ายังมีคนไทยอีกจำนวนมากที่ไม่เข้าใจเรื่อง พวกเขาไม่จงรักภักดีต่อราชวงศ์จักรี และคิดเป็นโกรธเป็นแค้นว่า สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก สำเร็จโทษสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชด้วยท่อนจันทร์ ถ้าพวกเขารู้ความจริง เรื่องนี้จะได้หายโกรธแค้น และที่สำคัญมากกว่านั้น บาปกรรมจะได้ไม่ติดตามเขาไปในภพหน้า ถ้าเขายังโกรธแค้นอยู่ จะมีเวรมีกรรมติดตัวไป ไม่สามารถตัดความหลงในสงสารได้ พระเถระเจ้าเสริมว่า เพราะเหตุนี้ที่เราต้องมาพบท่าน ท่านมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย และจะช่วยให้คนมิจฉาทิฏฐิกลายเป็นสัมมาทิฏฐิได้ หากเขาได้รู้ความจริงเรื่องนี้ โดยเฉพาะคนจีน ซึ่งเรารู้ว่าพวกเขารักเรามาก ถึงบิดาเรามิได้เป็นคนจีนอย่างที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ แต่มารดาของเราก็เป็นคนจีน เราจึงไม่อยากให้คนที่รักเรา ต้องมาเป็นเวรเป็นกรรมเพราะความเข้าใจผิด ท่านจะช่วยคนเหล่านี้ได้ เพราะพวกเขานับถือท่าน ท่านพระเถระเจ้ามอบหน้าที่ให้ท่านพระครูโดยปริยาย
ฟ้าฟ้าบันดาลให้เราผูกรักกันด้วยน้ำใจ เมตตาธรรมค้ำจุนให้โลกสดใส ใช่หรือไม่นั่นคือจุดหมาย ใช่หรือไม่เรามีเยื่อใยใช่หรือไม่พวกเราจีนไทยพี่น้องเจ้าชี